สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับตอนนี้ก็มาถึงตอนที่สิบแปดกันแล้วนะครับเรื่องของประสบการณ์ปฏิบัติธรรมนะครับซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงเป็นประสบการณ์จริงนะครับส่วนตัวผมนะครับที่แบ่งปันให้กับเหล่าเพื่อนกัลยาณมิตรนะครับซึ่งอาจจะมีโอกาสนะครับได้ประพฤติปฏิบัติธรรมแรกๆหรือว่ามีโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรมมาสักระยะเวลาหนึ่งนะหลายท่านจะรู้สึกว่าโอ้โหยากเหลือเกินท้อแท้ ก็ต้องเล่าประสบการณ์ตรงและจริงนะครับว่าเห็นด้วยนะครับเพราะว่าตัวเองเคย ประสบมาก่อนนะความทุกข์ทรมานนะครับความสับสนในเรื่องราวของชีวิตนะเรื่องของการทำงานแล้วก็เรื่องครอบครัวนะครับ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบหก เลยนะครับย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับนะเพื่อจะเป็นประโยชน์กับกัลยาณมิตรทั้งหลายนะครับเพื่อจะนำไปใช้ได้นะตรงจริตกันนะครับก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้ก็มาถึงตอนที่สิบแปดนะครับจะพูดถึงการอยู่เหนือโลกนะครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับแต่ขอย้อนกลับไปพูดถึงนะครับการประพฤติปฏิบัติธรรมก่อนนะครับว่าใครรู้สึกว่ายากไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะตัวเองตอนปฏิบัติธรรมแรกๆก็รู้สึกนะครับว่าไม่เคยมีงานใดในโลกจะยากเท่ากับการเจริญสติภาวนาอีกแล้วเพราะเป็นงานที่ต้องทำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับเว้นไว้แต่นอนหลับนั่นเองเราก็ภาวนาพุทโธหายใจเข้าพุทออกโธหายใจเข้าพุทออกโธทำอย่างเงี้ยนะครับทั้งกลางวันกลางคืนทั้งอาทิตย์ทั้งเดือนทั้งปีเลยนะครับถ้าท่านทำด้วยความเพียรพยายามทำด้วยความอดทนทำด้วยความมุ่งมั่นนะครับตั้งสัจจะอธิษฐานทำจริงนะผมเชื่อว่าท่านทำได้นะจากการชนะใจตนเองนั้นยากลำบากแต่สามารถทำได้นะครับถ้าท่านไปถึงเนี่ยท่านจะพบความสงบนะพบความสงัดวิเวกปิติสุขอุเบกขาภายในจิตใจนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่อัศจรรย์นะและเป็นเรื่องที่คนทำคนนั้นก็จะรู้ได้เองนะเรื่องของความสุขความสงบสงัดวิเวกปิติสุขอุเบกขาในสมาธินะครับท่านจะรู้ว่าท่านทุกข์เนี่ยเพราะความคิดนั่นเองถ้าท่านหยุดคิดได้มันก็จะหยุดทุกข์นะครับแต่แน่นอนครับคนเรามาข้างนอกทำการงานออกจากสมาธิเนี่ยเราจะหยุดคิดเลยมันก็เป็นไปไม่ได้เมื่อจิตไปกระทบอารมณ์ทั้งหลายเช่นเห็นคนทำไม่ดีใส่นะทำชั่วใส่นะผิดศีลผิดธรรมนะอาจจะโกรธได้หงุดหงิดได้นะครับท่านก็ต้องพัฒนาจิตสูงขึ้นไปกว่าสมาธินั่นก็คือเปลี่ยนนะจากการทำจิตให้สงบเพียงอย่างเดียวเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นผู้ดูผู้รู้นะครับว่าในสิ่งใดที่เกิดได้ดับได้นั่นไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรานะครับเพื่อทำการแยกถอดถอนขันธ์ห้าออกจากจิตแยกถอดถอนจิตออกจากขันธ์ห้านั่นเองนะครับโดยการดูรู้แต่ไม่ต้องแทรกแซงนะครับก็เรียกว่าดูรู้โดยที่ไม่ต้องแทรกแซงเลยเหมือนกับงานอย่างหนึ่งเป็นงานดูจิตนะครับดูว่าจิตทำงานอย่างไรกระบวนการทำงานของจิตทำงานอย่างไรมันออกไปรับรู้โลกผ่านทางประตูทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจความนึกคิดอย่างไรนะครับ ท่านจะพบความจริงที่สูงกว่าแค่ตาเห็นสมองคิดนะครับและเมื่อท่านสามารถเห็นความจริงนั้นได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นรู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนภายในจิตใจท่านเองนะครับท่านจะตื่นรู้จากความเห็นผิดนะท่านจะอุทานว่าโอ้ที่แท้เราเข้าใจผิดไปตั้งนานหลงเข้าใจผิดไปตั้งนานนะครับว่าขันธ์ห้านี้เป็นเราเป็นของของเรานะครับความเห็นผิดนี้มันก็จะหายไปเป็นสัมมาทิฏฐินะครับความเห็นที่ถูกต้องเกิดขึ้นจะมีปรากฏการณ์แห่งจิตนะครับที่อธิบายไม่ได้นะครับนะต้องไปประสบพบเจอเองปัจจตังเวทิตโพวินยูหิตินะครับชีวิตท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปโดยเฉพาะเรื่องราวของจิตใจภายในจะไม่เหมือนเดิมอีกตลอดกาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านพบเจอเขาเรียกว่าน้ำท่วมปากนะไม่รู้ไม่รู้จะพูดอะไรจะบอกอะไรได้นะครับก็บอกได้คำเดียวว่าพระพุทธเจ้าแม่นยำทุกอย่างนั่นเองท่านจะสามารถแยกระหว่างนะความแตกต่างของโลกียธรรมกับโลกุตตรธรรมซึ่งเป็นเรื่องของนะฮะที่เรียกว่าต่างกันคนละชั้นเลยนะจิตพุทธะรู้ตื่นเบิกบานเป็นอย่างไรความทุกข์และความดับทุกข์นะครับอย่างถาวรเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรอริยสัจสี่นะครับทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับนะท่านจะรู้จักว่าการรักษาพุทธศาสนานะทำให้ถูกต้องเนี่ยต้องทำอย่างไรแก่นพุทธศาสนาอยู่ที่ไหนอยู่ที่จิตอยู่ที่อริยสัจสี่อยู่ที่มรรคผลนิพพานนะครับแล้วก็ต้องขอให้กำลังใจคนดีนะครับที่มีความทุกข์มีความทรมานนะครับอย่าให้โลกทำร้ายท่านถ้าท่านกำลังถูกโลกทำร้ายอยู่ท่านกำลังตกอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ความทรมานจากความคิดร้ายๆทั้งหลายนะจากสิ่งที่โลกกระทำต่อท่านเนี่ยให้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากสิ่งที่ท่านรู้สึกเป็นทุกข์เนี่ยให้ทุ่มสรรพกำลังของท่านนะไปเจริญสติภาวนาถึงแม้จะเป็นงานยากนะครับเพราะคุ้มค่านั่นเองนะอย่าปล่อยให้โลกทำลายท่านนะครับท่านจะต้องเอาชนะใจตนเองให้ได้นะที่ท่านทุกข์เป็นเพราะว่าท่านมีความยึดติดถือมั่นนะใน อัตตาตัวตนนั่นเองในขันธ์ห้านั่นเองนะครับในความรู้สึกนะในความนึกคิดนั่นเองนะเปรียบเสมือนพายุนะครับท่านต้องเจริญสติภาวนานะครับเปลี่ยนจากนะครับการที่ท่านปล่อยให้โลกทำลายท่านทำให้ความทุกข์เกิดขึ้นในใจท่านเปลี่ยนเป็นท่านทุ่มสรรพกำลังความเพียรความพยายามความอดทนความมุ่งมั่นนะครับสัจจะอธิษฐานนะไปเจริญสติภาวนานะเพื่อค้นหาอริยสัจสี่นั่นเองนะครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะอย่าปล่อยให้ความทุกข์เล่นงานท่านอย่างคนดีๆที่เราเห็นนะวิศวกรตรงฉินตำรวจตรงฉินนะครับคนซื่อสัตย์สุจริตนะครับทำไมถึงสับสนนะเป็นเพราะว่านะกิเลสมารนะครับหรือแม้แต่มารภายนอกนะครับที่เป็นมนุษย์ก็ดีอมนุษย์ก็ดีเนี่ยเล่นงานท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นงานที่ยากลำบากต้องบอกว่ายากลำบากจริงๆนะครับไม่เคยมีงานใดในโลกจะยากเท่ากับการเจริญสติภาวนาอีกแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการอยู่เหนือโลกนะครับก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นเอง แปลว่าอะไรครับ แปลว่าทุกการกระทำของเราไม่ว่าจะเป็นการกระทำทางกายวาจาใจ อันนั้นที่เป็นกรรมของเราทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก็คือพึ่งกรรมของตนเองนั่นเอง พึ่งธรรมะนะ ทานศีลสมาธิปัญญานะครับ พึ่งทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการนั่นเอง พึ่งพระรัตนตรัย พึ่งพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ที่อยู่ภายในจิตใจนั่นเองนะครับ ทำตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นเองนะครับ นี่แหละครับความหมายของการอยู่เหนือโลกนะครับ ก็คือมีความอิสระทางใจนั่นเองนะ จากอำนาจของกิเลสตัณหา กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหานะครับ ก็ทำตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นั่นก็คือการพึ่งกรรมนะ กรรมที่ตัวเองทำนั่นแหละครับ ทางกายวาจาใจ พึ่งธรรมะ ก็คือการประพฤติปฏิบัติในทานศีลสมาธิปัญญา และเมื่อพบเจออุปสรรคปัญหาทั้งหลายนะ ท่านก็อาศัยความเข้มแข็งของการฝึกจิต ฝึกใจนะ บารมีทั้งหลาย อริยมรรคมีองค์แปดประการนะครับ ผลทั้งหลายที่ท่านฝึกฝนสั่งสมมานะ ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งนะครับ ท่านก็สามารถฝ่าทุกอุปสรรคปัญหาไปได้นะครับ แม้ว่าจะมีวิบากกรรมนะในอดีตนะ ซึ่งอาจจะตามมาทันนะครับ ทำให้ท่านพบความยุ่งยากลำบากเนี่ยนะ ท่านก็จะสามารถพึ่งตนเองได้นะครับ ด้วยความที่เรียกว่า เอ่อ อยู่เหนือโลกนะครับ นั่นก็คือว่าความทุกข์เนี่ยจะเล่นงานท่านได้น้อยลงนั่นเองนะครับ เพราะว่าจิตท่านเนี่ยจะมีอิสระเสรีภาพนะครับ และท่านจะเข้าใจโลกตามที่มันเป็นจริงมากขึ้นนะครับ ว่าไม่มีใครหนีพ้นกรรมนะครับ แม้แต่ตัวเราซึ่งเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ได้ว่าชีวิตจะต้องราบรื่นสบายเสมอไปนะครับ เพราะวิบากกรรมเก่าเราก็มีอยู่ เราเคยทำไม่ดีมาก่อนในอดีตก็มีอยู่นะครับ มันก็ตามมาในจิตใจเรานั่นเองนะ เมื่อมาถึงเวลาก็ให้ผลนะครับ แต่เราก็จะนะมีความเข้มแข็งมีบารมีธรรมนะที่จะฝ่าอุปสรรคปัญหาทั้งหลาย เราก็จะมีนะครับเรื่องของอริยมรรคมีองค์แปดประการนะครับ ทางแห่งการทุเลาทุกข์นะครับ แล้วก็ทางแห่งการพึ่งพาตนเองนะครับ บนทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการนะครับ เพื่อจะทุเลาทุกข์นะครับ อุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามาผจญนั่นเอง แม้แต่มารนะภายนอกนะครับ ที่เป็นมนุษย์ก็ดี อมนุษย์ก็ดี อุปสรรคปัญหาทั้งหลายก็ดี หรือแม้แต่กิเลสมารภายในใจนะครับ ที่อาจจะรบกวนเราได้นะครับ เราก็สามารถทำตนเป็นที่พึ่งแห่งตนได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ